ระหว่างเกม Arena Breakout กับเกม Delta Force เกมไหนน่าเล่น วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมผมจากช่อง Kimu Ra นะครับผม คลิปนี้อาจจะมาแปลกนะครับผมไม่ได้มา cast เกมอะไรแต่อย่างใดนะครับผมวันนี้จะมาอธิบายหรือสรุปให้ว่าระหว่างเกม Arena Breakout และเกม Delta Force เกมไหนสนุกกว่ามันกว่าน่าเล่นกว่า เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม เป็นที่ถกเถียงกันมากมายเลยนะครับ ระหว่างแฟนเกมใหม่และแฟนเกมเก่านะครับ อย่างเกมใหม่ก็คือเกม Delta Force Mobile ที่เพิ่งเปิดให้บริการทั่วโลกกันณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ และแฟนๆเกมเก่าอย่างเกม Arena Breakout ที่เปิดให้บริการมาแล้วประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆเลยนะครับผม หลังจากเกมใหม่อย่าง Delta Force เพิ่งเปิดตัวออกมาก็มีเสียงถกเถียงกันระหว่างแฟนเกม Arena Breakout และแฟนเกม Delta Force กันอย่างมากมายเลยนะครับว่า Delta Force ไม่สมจริงเหมือน Arena Breakout เล่นไม่ลุ้นระทึกเลย เปิดออกมาไม่สนุกเลย ไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลยนะครับผม แล้วฝั่งแฟนเกม Delta Force ก็บอกว่า Arena เป็นเกมหมานะครับผมเล่นไปก็เสียเวลาดูดเวลาชีวิตเสียทิ้งเฉยๆ จัดเซตไปแพงๆก็ตายเล่นไม่ดีก็ตายโดนเพื่อนด่าโดนขโมยของอะไรอีกเยอะแยะมากมายเล่น Delta Force ไม่จำเป็นต้องคิดเล็กคิดน้อยวิ่งยิงสนุกสนุกมันๆก็ต่างๆถกเถียงกันไปหลายแนวหลายอย่างนะครับผมระหว่างแฟนเกม Delta และแฟนเกม Arena Breakout ซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปให้นะครับว่าเกมไหนน่าเล่นกว่ากันนะครับซึ่งผมเป็นผู้เล่นที่เล่นทั้งสองเกม ทั้งเล่น Arena Breakout มาก่อนแล้วระยะเวลา หนึ่ง ปี แล้วก็เพิ่งมาฝึกเล่น Delta Force นะครับผมจะมาสรุปให้ว่าเกมแต่ละเกมเกมไหนดีเกมไหนไม่ดีนะครับผมเอาแบบความคิดผมเป็นกลางที่สุดนะสำหรับความคิดผมนะอ่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมีอะไรติชมกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังกันเลยนะครับผมไป มาพูดถึงเรื่อง Arena Breakout เกมที่เรารักกันนะครับผมสำหรับตัวผมนี่เล่น Arena Breakout ตั้งแต่ Beta Test เลยนะครับผมก็เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าลุ้นระทึกมากตื่นเต้นมาก เอาจริงนะผมไม่เคยเล่นเกมไหนที่ลุ้นระทึกและตื่นเต้นขนาดนี้นะ เวลายิ่งแบบเราเจอแบบหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่อ่ะหนึ่ง สองไม่เป็นไรหนึ่ง สี่ หนึ่ง สามเนี่ยประมาณแบบเขามาสามตัวสี่ตัวนี่หัวใจเริ่มเต้นแล้วนะเออเป็นเกมที่สมจริงภาพสวยแล้วก็กลยุทธ์การเล่นอีกสมจริงมากๆเลยนะครับผมก็อาจจะมีบางจุดที่แบบว่ามันด้อยไปก็เราก็มาหักล้างกันได้มันก็เป็นโอเคนะครับผมมาเข้าเรื่องหัวข้อแรกเลยนะครับก็คือ feel การเล่นและระบบของเกม Arena Breakout นะครับผมผมรู้สึกว่า feel การเล่นเกมเนี่ยมันลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลาเราไม่รู้เลยว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหนศัตรูจะเกิดตรงไหนศัตรูจะวิ่งมาบวกกับเราหรือเปล่าเราวิ่งไปเนี่ยจะมีศัตรูหรือเปล่ายิ่งเราเห็นศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วเราวิ่งตามหลังจะไปยิงศัตรูเนี่ยแล้ว bot เผลอเห็นเรายิงเรามาพอดีเนี่ยเราก็ต้องตื่นเต้นตกใจแล้วว่าเฮ้ยศัตรูจะรู้หรือเปล่าวะว่ามีคนกำลังวิ่งตามหลังศัตรูมันก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องหากลยุทธ์ใหม่ คิดกลยุทธ์ใหม่อีกว่าเอ้ยเราต้องเล่นยังไงอ้อมยังไงถึงจะแบบไปยิงมันได้นะเป็นเกมที่ใช้กลยุทธ์และใช้ความคิดเยอะมากเลยนะครับสำหรับเกม Arena Breakout เกมนี้นะมาพูดถึงข้อเสียของเกมนี้นะครับผมในด้าน feel การเล่นนะครับผมก็หลายๆคนก็อาจจะรู้แหละทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่เนาะก็อาจจะเจอปัญหานี้กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็คือกระสุนผีนะครับผม อย่างเช่นยกตัวอย่างเลยกระสุน ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า หรือกระสุน เอ วัน เจาะสี่ของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน หรือ เอช โฟร์ ของเรานั่นเองนะครับผมกระสุนผีคือยังไงก็คือยิงไปแล้วมันไม่ตายเว้ยทุกคนคือกระสุนหรือเราเล็งหัวตรงแบบหัวมันเลยอะเป้าเราอยู่ตรงหัวมันหรืออยู่ตรงตัวมันอะแต่ยิงไปไม่โดนไม่ตายกระสุนทะลุไปไหนก็ไม่รู้ก็คืออันนี้เป็นการแบบว่าเสีย feel มากเลยนะเวลาเราเจอแบบมันทำให้เราแบบไม่มีความสนุกเลยอะทำให้เราแบบหงุดหงิดเลยนะครับทุกคนผมก็เคยเจอมาแล้วนะแบบยิงไปนะโอ้โหกระสุนไปไหนก็ไม่รู้เป็นกระสุนผีเลยเป้าอยู่ตรงหัวแต่ว่ายิงไปไม่โดนหัวเลยไปไหนก็ไม่รู้แบบ ทำให้ผมหงุดหงิดในชั่วขณะได้เลยนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับโดนศัตรูเก็บเรียบไปนะครับกลายเป็นศพสีชมพูเลยนะครับผมมาพูดถึง feel การเล่นข้อที่สองนะครับผม feel การเล่นข้อที่สองก็คือหลายๆคนต้องเจอเลยนะครับสำหรับเล่นเกม Arena Breakout มันมีอยู่ทุกที่ทุก map จริงๆนะครับก็คือหนูท่อนะครับผมหนูท่อหลายๆคนต้องเจอนะครับผมและหลายๆคนต้องเคยเข้าวงการนี้ผมก็เคยเข้าวงการนี้นะครับผมก็สำหรับหนูท่อเนี่ยถ้าเรายิงได้เราสะใจเราออกได้เรารวยใช่ไหมแต่คนโดนยิงมันไม่สะใจมันไม่สนุกกับเรานะสิมันทำให้เขาหมด feel หมดไฟเล่นพอหมดไฟเล่นแล้วมันก็จะทำให้เกิดความคิดนี้ขึ้นมาหรือว่ากูเลิกเล่นเกมนี้ดีวะเกมหมานี่หรือว่ากูไปเล่นเกมที่มันสนุกสบายสมองไม่ต้องเครียดเหมือนเกมนี้ดีปะแล้วทำให้หลายๆคนเลิกเล่นเกมนี้ไปเพราะเจอหนูดักบ่อยมากๆเลยนะครับผมมาพูดถึงเรื่องหัวข้อที่สามของ feel การเล่นเกมนี้นะครับผมก็คือเรื่องสังคมเกมสังคมเกมเกมนี้ค่อนข้างที่จะถ้าเหี้ยก็เหี้ยเลยถ้าดีก็ดีเลยนะครับทุกคนถ้าเจอคนดีหน่อยก็ดีเลยดีมากเลยหลายๆคนก็รู้จักกันเพราะเกมนี้ผมเหมือนกันนะครับผมรู้จักพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่แบบเป็นสังคมเกมดีเล่นด้วยกันทุกวันสนุกไปด้วยกันจากเกมนี้ก็มีนะครับผมแล้วก็เจอสังคมที่เยี่ยมมากๆก็มีมาพูดถึงสังคมที่ดีๆนะครับผมก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันบางคนตายก็เก็บของเพื่อนออกแล้วก็คุยกันอย่างแบบสมานฉันท์สามัคคีนะครับผมเล่นกันแบบชิลๆสบายสมองนะครับผมหลายๆคนก็ต้องมีอะเนาะสังคมแบบนี้เนาะเออถือว่ามันดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับสังคมแบบนี้เนาะบางคนก็แบบเออนัดเจอกันในชีวิตจริงเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันคือแบบ จากคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาเจอกันในเกมแล้วก็มาเจอกันในชีวิตจริงนี่คือดีมากๆเลยนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นมิตรภาพสังคมเกมที่ดีเลยนะครับผมอ่ะมาพูดถึงเรื่องสังคมที่แย่ๆบ้างสังคมที่แย่ๆนี่ก็คือการ toxic การพูดจาไม่ดีการทำพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับผมผมเจอมาก็ค่อนข้างเยอะนะการที่แบบเออเรากำลังเล่นดีๆแบบว่าพอแบบ เราทำอะไรไม่รู้อ่ะที่มันแบบไม่ได้แบบเกี่ยวข้องกับตัวเราเลยก็ผิดนะครับผมก็โดนด่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เล่นไม่ดีไม่ช่วยทีมไม่ทำอะไรเลยอะไรประมาณนั้น ถ้าเราเล่นไม่ดีหน่อยก็ อ่ะปาระเบิดใส่ละอ่ะหลายๆคนต้องเจอเลยก็คือการปาระเบิดใส่นะครับผมแล้วก็การขโมยของนะครับก็คือของที่เรายิงมาได้เนี่ยอ่ะเราแบบจัดเซตไปเป็นแสนเลยกระสุนแพงๆพอเรายิงได้เราก็ไม่ได้เก็บเจอคนแย่งของไปพอเราแบบจะปาระเบิดใส่ใช่ไหมมันก็แบบและรู้ทันอ่ะเข้าใจไหมอ่ามันรู้ทันมันก็แบบ ทำเราก่อนเลยนะครับผมอ่าก็แต่ว่าช่วงนี้เกมก็มีการแบบอัปเดตตลอดนะว่าเออโดนแบบคนแบนคนที่แบบปาระเบิดใส่หรือมีพฤติกรรมล่อแหลมก็ถือว่าเกมก็ทำงานได้ดีมากนะครับผมก็แบนคนที่มันพฤติกรรมไม่ดีสังคมไม่ดีนะแบบทำพฤติกรรมแย่ๆพูดจาไม่ดีปาระเบิดใส่ toxic อ่าไม่เล่นช่วยเพื่อนอ่ะอย่างนี้เลยไม่เล่นช่วยเพื่อนไม่ช่วยทำอะไรเลยสักอย่างนะผมก็ผมก็เห็นเกม จี เอ็ม เขาก็ทำดีนะระบบเกมนี้ถือว่าดีนะครับผมก็รวดเร็วทันใจดีก็ถือว่ายกย่องเลยนะครับเกมนี้โอเคแล้วก็มาหัวข้อนะครับผม ยู ไอ ของเกมหรือระบบของเกมนะครับผม ยู ไอ ของเกมหรือระบบของเกมนี้ถือว่าเข้าใจง่ายนะเข้าใจง่ายมากแต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะงงว่าเออยานี้มันใช้ทำอะไรวะมันต้องมียาแก้ปวดยาพันแผล ยาเพิ่มเลือด แล้วก็ยาเอาไว้เย็บแผลเวลาแขนหักขาหักนะครับผมแขนดำขาดำเนาะแล้วก็มันจะมีหลอดนะครับผมหลอดวิ่งหลอดเพิ่มเลือดหลอดถ้าหนักก็ต้องฉีดหลอดแบบ หลายๆอย่างนะครับผมยิ่งเป็นหลอดสายข่าวหลอดสีม่วงสีส้มอะไรพวกนี้มันเพิ่มแบบการฟังกระตุ้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะต้องศึกษานานหน่อยนะแต่ว่าสำหรับผู้เล่นเก่าเขาอาจจะแบบเก่ากึกแล้วนะอาจจะแบบอยู่แบบอยู่นานอาจจะรู้เยอะๆแล้วนะรู้หลายหลายอย่างหลายแนวแล้วเนาะเออ <laughs> ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะแต่แบบค่อยๆพูดไปทีละนิดนะครับผมอาจจะรู้หลายๆอย่างแล้วว่าเออยานี้ใช้ทำอะไรหลอดนี้ใช้ทำอะไรนะครับผมอ่า ก็ค่อยๆศึกษากันไปนะสำหรับระบบเกมก็เข้าใจง่ายอยู่นะแต่ช่วงแรกๆอาจจะงงนิดนึงนะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งแบบว่าเอ้ยกูเล่นเกมนี้ไม่ได้ว่ะก็ตั้งใจศึกษาก่อนนะครับผมมันสนุกจริงๆนะเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการสรุปเกม Arena Breakout สำหรับฉบับของผมนะครับผมในความคิดของผมเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับ Arena Breakout มันก็เป็นเกมที่ เล่นแล้วเป็นเกมดูดเวลาจริงๆนั่นแหละแต่ว่ามันสนุกนะเว้ยถ้าถ้าแบบว่าหลายๆคนเปิดใจรับมันอ่ะมันสนุกนะครับผมอาจจะเจอสังคมไม่ดีอาจจะเจอสังคมแย่บ้างแต่ก็ถ้าให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะครับผมอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะครับผมเจอสังคมแย่ๆแบบเหี้ยแม่งทำให้กูจิตตกว่ะก็ปัดมันออกไปถ้าผมเล่นแบบถอดสมองนะครับผมเล่นแบบถอดสมองเล่นเกมนี้ก็คือเล่นแบบถอดสมองครับอย่าคิดอะไรเยอะนะครับผมถ้าตายก็แค่ฟาร์มใหม่แค่นั้นเองถ้าแบบเราออกได้ก็ก็รวยนะครับผมมันก็มันก็วนไปอย่างนี้แหละก็คือลงมาฟาร์มถ้าไม่ตายก็ออกถ้าออกได้ก็รวยถ้าตายก็จน ก็เป็นเป็นวัฏจักรวนอย่างนี้ครับผมเข้ามาฟาร์มแล้วออกเข้ามาฟาร์มแล้วออกบวกกันก็ตายอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเกมใหม่กันเลยก็คือเกม Delta Force เกมน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดมาแล้วก็มีคนเล่นแบบฮือฮามากเลยครับตอนนี้หลายๆเสียงก็ยกย่องสำหรับเกมนี้ว่าเป็นเกมที่เกมยิงปืนที่ดีที่สุดไม่เคยเจอเกมไหนที่มันเล่นแล้วสนุกขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปมาให้ฟังสำหรับเกม Delta Force นะ มาพูดถึงเรื่องเกมน้องใหม่อย่าง Delta Force Mobile ที่เพิ่งเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้นะครับผมเพิ่งเปิดตัวมาได้ยังไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์เลยนะครับผมยอดดาวน์โหลดก็ทะลุทลายไปถึง ห้า ล้านบวกๆแล้วนะครับผมแล้วก็เสียงตอบรับเกมนี้คือดีมากๆเลยนะครับผมหลายคนก็บอกว่าเกมนี้เกมดีไม่เคยเล่นมาก่อนเป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกมากไม่ต้องใช้ความคิดอะไรเยอะนะครับผมก็หลายๆคนก็พูดในเสียงที่แบบว่าดีๆให้กับเกมนี้นะครับผมสำหรับเกมน้องใหม่อย่าง Delta Force นะครับผมสำหรับความคิดผมนะที่เป็นผู้เล่นเก่ากึกแบบตั้งแต่ beta test ของ Arena Breakout นะครับแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆไม่เคยเปลี่ยนเกมไหนเลยนะก็สำหรับความคิดผมนะรู้สึกว่า Delta Force มันก็สนุกไปอีกแบบนะครับทุกคนแบบจะพูดยังไงดีล่ะก็คือมันสนุกไปอีกแบบนะอ่ายกคร่าวๆเลยนะ Delta Force นะครับผมจะมีอยู่สองโหมดก็คือโหมด Operation นะครับผมแล้วก็โหมด Warfare นะครับผมโหมด Operation จะเหมือน Arena Breakout เหมือน Tarkov ในคอมแบบเป๊ะเป๊ะเลยนะครับเหมือนแบบคัดลอกแบบแบบมาเลยนะครับก็คือเข้าไปฟาร์มนะครับผมเข้า raid ไปฟาร์มของนะครับผมถ้าเจอศัตรูก็ยิงแล้วก็ฟาร์มของออกมาให้ได้แล้วก็จะรวยประมาณนี้เลยนะเหมือนกันเลยโหมด Operation นะ แล้วก็สำหรับโหมด Warfare นะครับผมจะเป็นเหมือนอ่า Battlefield V นะครับผมสำหรับถ้าใครเคยเห็นนะ Battlefield V Call of Duty นะครับผมก็คือ มันจะยึดฐานกันนะครับทุกคนแบบเป็นฝั่งนะครับผมฝั่งบุกแล้วก็ฝั่งป้องกันแบบฝั่งละยี่สิบสี่คนนะครับผมฝั่งบุกก็จะบุกไปยึดฐานนะครับผมฝั่งป้องกันก็ต้องป้องกันฐานไม่ให้ฝั่งบุกมายึดฐานได้นะครับผมจนกว่าจะชนะกันไปข้างหนึ่งนะครับสำหรับความคิดของผมนะครับผมผมรู้สึกว่า Delta Force เนี่ยจากความคิดที่ผมเล่นมาประมาณสามวันแล้วนะ Delta Force เนี่ยมันมีสองโหมดใช่ไหมก็คือ Operation แล้วก็ Warfare ผมรู้สึกว่าเล่น Warfare คือที่หนึ่ง สำหรับเกมนี้ก็คือยกให้โหมด Warfare คือที่หนึ่งเลยนะก็คือเป็นโหมดที่ เอาง่ายๆเกมมือถือที่เปิดมาตั้งแต่ผมรู้จักเลยนะตั้งแต่ยุคแบบมือถือเข้ามาใหม่ๆที่มันมีเกมมือถือมาไม่เคยมีเกมมือถือไหนทำแบบดีขนาดนี้เลยแบบคือเข้าใจไหมผมเคยเล่น Battlefield V ในคอมเว้ยแล้วมันสนุกมากเว้ยแต่อันนั้นมันจะเป็นสงครามยุคเก่าเว้ยแบบยุค World War ทู อะไรเงี้ยมันจะเป็นสงครามยุคเก่าครับแบบมันจะมีแต่ปืนเก่าๆ เอ็ม พี สี่สิบ แบบ Suomi หรือแบบ เป็นปืนแบบ เอ็ม หนึ่ง Garand snipe แบบ คา เก้าแปด หรือแบบอะไรแบบเก่าๆอ่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบยุค gen ใหม่ครับแบบยุคสงครามที่แบบเป็น gen ใหม่ก็มีแบบว่าปืนใหม่ๆแบบที่มันแต่งได้สวยๆอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็เล่นกันมันมากได้อรรถรสได้เสพบรรยากาศเกมได้เล่นยิงกันแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องแบบใช้ความคิดอะไรเยอะแยะนะครับผมฝั่งกันก็แค่ยิงไม่ให้ฝั่งศัตรูมายึดฐานได้ ฝั่งศัตรูก็ต้องยิงฝั่งกันเพื่อที่จะเข้าไปยึดฐานอะไรประมาณเนี้ยก็คือมันแบบเล่นแบบสนุกมากเลยทุกคนเกมนี้เดี๋ยวทุกคนต้องไปลองเปิดใจเล่นดูนะครับแต่สำหรับโหมด Operation นะครับผมผมยกให้เป็นเกม Arena Breakout ดีกว่านะครับผมโหมด Shoot and Loot นั่นแหละทุกคนก็คือเข้าไปใน raid จัดเซตเข้าไปใน raid แล้วก็ไปฟาร์มของแล้วก็ออกผมยกให้ Arena Breakout เลย Arena Breakout เป็นเกมที่สมจริงมาก แล้วก็ลุ้นระทึกยิ่งกว่านะครับผมผมไปลองเล่นมาแล้วทั้ง สอง โหมดนะครับผมก็เกมนี้ยกให้เลยก็คือ Warfare คือที่ หนึ่ง เลย เกมนี้แบบโหมด Warfare คือ Number One ในหัวใจเลยมันเล่นแล้วมันลุ้นมันเล่นแล้วมันแบบตื่นเต้นนะทุกคนมันตื่นเต้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันสนุกเว้ยมันได้ยิงมันได้มันมันทั้งแบบไม่รู้เราจะจะหลบกระสุนจากไหนดีแบบทั้งแบบฝั่งมันก็ยิงมาฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าทั้งระเบิดทั้งอะไรไม่รู้แบบมันทำให้เราแบบว่าสนุกไปกับเกมอะทำให้แบบเรารู้คุณค่าเลยว่าเออผู้พัฒนาเขาตั้งใจแบบทำเกมมาดีมากๆเลยนะทุกคนก็เกมทุกเกมมันดีหมดครับผมอย่าไปด้อยค่าเขานะครับผมก็เข้าใจเลยว่าผู้พัฒนาเนี่ยตั้งใจทำให้เกมเนี้ยมันออกมาสมจริงออกมาสนุกมากๆนะครับผมทำให้แบบผู้เล่น mobile ได้แบบมีเกมดีๆได้เล่นนะครับผมอ่าแต่ว่าโหมด Operation อาจจะไม่ได้ดีเท่า Arena Breakout นะ อันนี้ผมต้องยกยกย่องเลยนะว่าเกม Arena Breakout อ่ะก็ทำมาดีแบบสมจริงลุ้นระทึกตื่นเต้นแบบให้ตื่นเต้นทุกๆย่างก้าวเลยนะครับทุกคนอ่ามันก็ดีไปในหลายแบบเนาะดีไปในหลายๆแบบเกมนี้ก็อาจจะดีในแบบในในแบบโหมดแบบแบบยึดฐานยิงกันวันๆอะไรเงี้ยเออแต่ว่าสำหรับใครชอบแบบ Operation ก็ไปเล่นได้นะแบบมันอาจจะแบบเล่นง่ายกว่า Arena Breakout อาจจะหาของง่ายกว่ารวยไงไวกว่าอะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะครับผมแต่สำหรับความคิดผมนะแบบผมไปลองเล่นดูแล้วมันอาจจะไม่perfect อาจจะไม่ได้สนุกเท่าแบบโหมด Warfare นะครับผมก็เลยยกโหมด Warfare ให้กับเกม Delta Force สำหรับโหมด Shoot and Loot ให้กับเกม Arena Breakout ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมที่เล่น สอง เกมนะ ถ้าแบบอยากชิลๆสบายๆสมองแบบเล่นไม่ต้องคิดอะไรก็มาเล่นแบบเกม Delta Force โหมด Warfare เก็บแต้มเก็บ rank ยิงมันๆประมาณนี้ แต่ถ้าอยากฟาร์มแบบใช้ความคิดหน่อยอยากแบบเออไปกดดันตัวเองหน่อยก็จะแบบไป Arena Breakout ไปลงฟาร์มหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมก็เล่นทั้ง สอง เกมเลยนะ ผมไม่ได้ว่าเกมไหนดีหรือไม่ดีนะอ๋อเป็นผู้เล่นแบบเป็นผู้เล่นที่เล่นทุกเกมเอาง่ายๆผมเล่นทั้งแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แนวฟาร์มเวลแล้วก็เกมแบบ เอฟ พี เอส แบบ Shoot and Loot เกมยิงหรือแบบเกมขับรถผมก็เล่นนะ ผมเล่นทุกๆเกมลองไปทุกๆเกมนะครับผมถ้าเกมไหนไม่ดีไม่โอเค ผมก็ไม่โอเคนะครับผมแต่ไม่ได้ไปบ่ายเบี่ยงเขานะครับ เพราะว่าทางผู้พัฒนาเขาก็ตั้งใจทำทุกๆเกมมาให้เราได้เล่นนะนั่นนะเออดีแค่ไหนแล้วที่มีเกมดีๆออกมาให้เล่นนะครับผมอย่าไปด่าเขาเลยนะอืมเราก็เล่นเกมของเขาตามสไตล์ของเราไปนะครับผมก็ อย่าไปพูดว่าเออเกมนั้นไม่ดีเกมนี้ไม่ดีเราก็แค่แบบอยู่เฉยๆแล้วก็เล่นไปแค่นั้นเองนะครับผมต่างคนต่างเล่นเกมของใครของมันต่างคนต่างชอบแบบของใครของมันนะครับผมอย่าไปบ่ายเบี่ยงถึงกันและกันเลยแล้วก็สำหรับสังคมเกมนี้ผมก็ยังไม่เจอนะเพราะว่ามันเพิ่งเปิดมานะครับผมผมเพิ่งเล่นเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารอีกทีหนึ่งนะครับผมก็อาจจะไม่มีอะไรบทพูดอะไรเยอะเกี่ยวกับเกมนี้เนาะเพราะว่าผมเพิ่งทดลองเล่นแต่ก็รู้สึกว่าถ้าแบบจะเล่นเกมนี้แบบชิวๆก็โหมด Warfare เลยนะครับผมแต่ถ้าอยากแบบปวดสมองปวดหัวนิดนึงก็ไปเลยครับ Arena Breakout เลยนะครับผมก็หลายๆเกมก็มันมีความดีความชอบความงามการสนุกแบบต่างๆของใครของมันนะครับผมอย่าไปบ่ายเบี่ยงถึงแบบเออแบบคนนี้พูดอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้อย่าไปว่ากันเลยนะครับผมเราเป็นเราเป็นมนุษย์มนาเหมือนกันนะครับผมต่างคนต่างความคิดเนาะบางคนอาจจะชอบเกมนี้บางคนอาจจะไม่ชอบก็อาจจะแบบมาพูดให้แบบมันเสียเสียหายหายแต่ว่าก็เก็บไว้ในใจดีกว่านะผมเจอคนนี้พูดก็อย่าไปตอบโต้เขานะครับทุกคนเราก็เล่นเกมของเราเฉพาะเรานะครับผมเขาก็ปล่อยให้เขาเล่นเกมของเขาไปถ้าเขาชอบแบบไหนก็ปล่อยให้เขาเล่นแบบนั้นนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับความคิดของผมนะก็ชอบหรือเปล่านะครับผมก็วิจารณ์มาได้นะครับผมผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดบ้างนะช่วงท้ายๆอาจจะพูดแบบ รีบๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า <laughs> ตอนนี้คือหิวน้ำมากเลยยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับพูดมาประมาณสองชั่วโมงแล้วเนาะก็พูดผิดๆถูกๆอยู่นี่แหละทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวเกมนี้มีอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับผมก็นั่นแหละทุกคนต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างความชอบนะครับผมชอบเกมไหนก็เล่นเกมนั้นนะครับผมอย่ามาบ่ายเบี่ยงถึงเกมนั้นเกมนี้เลยนะครับผมมันจะทำให้สังคมเกมไม่ดีนะครับผมก็เล่นเกมให้มีความสุขนะครับผมอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย